สวัสดีค่ะ ดิฉันส้มตำนะคะ ตอนนี้อยู่แคนาดา ก็อยู่แคนาดาก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว ก็นานพอสมควร ก็วันนี้ก็จะ test หน้ากล้องดู เป็นวิดีโอแรกของช่องนี้ แต่ส้มตำมีอีก channel หนึ่ง แล้วก็จะมาลองทำเป็นภาษาไทยดู ว่าแฟนๆของที่อยู่ประเทศไทย จะมีไอเดียอะไรสำหรับส้มตำนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็เรียกว่า introduction นะคะ ก็หมายถึงความว่าหมายถึงแนะนำตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นวิดีโอแรกที่ในช่องนี้นะคะ เพราะว่ามีช่องอื่นแต่เป็นภาษาอังกฤษ ก็ลองก็เลยลองทำเป็นภาษาไทยดู ว่าจะมีแฟนแบบที่เข้าใจภาษาไทย จะมีไอเดียอะไรสำหรับส้มตำนะคะ ก็ถ้ามีอะไรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าก็ test หน้ากล้องดูเฉยๆ แล้วก็วันหน้าก็จะมีอะไรไอเดียแปลกๆ ใหม่ๆ มาแชร์กันนะคะ ก็วันนี้ก็คิดว่าจะพอกันแค่นี้แหละ โอเคนะ ขอบคุณมากค่ะ